สิบดหมูพี่น้อง เฮ็ดไส้กรอกกินเนาะ เราก็บดเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เห็นไหม เราบดแล้วเราก็จะมาเฮ็ดไส้กรอกพี่น้อง สิมีกระเทียม แล้วก็วุ้นเส้น แล้วก็พริกไทยเนาะ แล้วก็สิใส่รสดีลงไปแน่ แล้วก็ซอสแม็กกี้เนาะ คนๆเข้าไป เราก็สิมาเฮ็ดไส้นะพี่น้อง นี่ไส้เราซื้อมาแบบนี้ เขาเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้ว ล้างสะอาดนะ เขาเจ้าใส่เกลือไว้เนาะ ยัดเสร็จแล้วพี่น้อง สิเข้าเตาย่างเนาะ เข้าเตาอบบ่มัดเนาะ เฮ็ดกินเอง ย่างมันยาวๆจั่งซี้เลย สุกแล้วจะค่อยตัดเอาเนาะ เฮาก็สิย่างแบบนี้พี่น้อง บ่ต้องมัดเนาะ เข้าเตาอบเลย จะค่อยมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องตอนสุกเนาะ สุกแล้วพี่น้อง ไส้กรอกค่ะเนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เย็นนะเฮาก็สิตัดเนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เฮาก็สิไปกินกันเนาะพี่น้องนะ สิคั่วกระดูกหมูอ่อนใส่ผักชีพี่น้อง ใส่ผักเนาะ กระดูกหมูเฮาก็ต้มแน่แล้วเนาะให้มันอ่อนให้มันนิ่มหน่อยหนึ่งอะ น้ำซุป ใส่แข็งน้ำเนาะเฮาเอาแข็งลงไปก่อนอย่ามันบ่สุกเนาะพี่น้อง กับพริก กระดูกหมูเฮาต้มแล้วไปหน่อยหนึงแล้ว ให้กระดูกมันนุ่มหน่อยหนึงแล้ว เฮาก็สิใส่มะเขือ ใส่ผัก ต้นหอมกับต้นผักชีเนาะ เฮาก็สิใส่น้ำปลาแดกลงไป บ่ต้องใส่หลายเนาะ น้ำปลา แกงแบบบ้านนอกบ้านนอกพี่น้อง ใส่มะเขือลงไปเลยเนาะ แกงมีผักหยังใส่หมดทุกผักพี่น้อง แกงคั่วบ้านนอก เฮาก็สิใส่กระดูกหมูลงไปเนาะบัดนี้ เฮามันกะโหลกโปกเปกจังซี่แหละ ใส่ผักลงไปเลยพี่น้อง แกงคั่วกระดูกหมูอ่อนเนาะ แซ่บๆไปจะแซ่บไปจะกินมาพี่น้อง มาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ก็เฮ็ดคลิปสั้นๆนะพี่น้องเนาะ อาจจะบ่ได้กินให้เบิ่งดอก แต่อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ก็แค่นี้เนาะพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ